บริษัท Giant Power Technology จำกัด เป็นผู้แทนจำหน่ายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ทดแทน อาทิเช่นแบตเตอรี่ โซ่สเตอร์ กรองอากาศ ลูกปืน หัวเทียนเบรก และหนึ่งในอุปกรณ์ที่ติดอันดับต้นๆของยอดขาย คือระบบหัวฉีดในรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์ SE สินค้าแบรนด์ SE นี้ได้รับการยอมรับในคุณภาพของสินค้าจากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ รวมทั้งได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศ ซื้อหาสินค้าไปบริการลูกค้า ชิ้นส่วนอุปกรณ์ระบบหัวฉีดดังกล่าว ประกอบด้วย สวิตช์กุญแจ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง มอเตอร์ปั๊ม กรองน้ำมันเชื้อเพลิง หัวฉีด สายหัวฉีด เครื่องวัดความดันน้ำมัน ล่าสุด บริษัทได้นำชุดตรวจจับสัญญาณของระบบหัวฉีดแบรนด์ SE เข้ามาเสริมกลุ่มสินค้าอุปกรณ์หัวฉีด เพื่อให้สินค้าระบบหัวฉีดครบครัน เป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้า ที่สามารถหาซื้ออุปกรณ์ในระบบหัวฉีดเหล่านี้ได้ จบในที่เดียวแบบ one stop shopping ชุดตรวจจับสัญญาณที่นำเข้ามาจำหน่าย มีอยู่ด้วยกัน สี่ อุปกรณ์สำคัญสำคัญคือ กล่องคอมพิวเตอร์ควบคุม อี ซี เอ็ม ตัวตรวจจับน้ำมันเครื่อง อี โอ ที ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง ที พี เอส ตัวตรวจจับออกซิเจน โอ ทู เพื่อความเข้าใจการทำงานของระบบหัวฉีดทั้งระบบ จึงขออธิบายหน้าที่ของอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งบริษัทเป็นผู้จำหน่ายดังนี้ หนึ่ง เริ่มต้นจาก เริ่มระบบหัวฉีด โดยการเปิดสวิตช์กุญแจเพื่อสตาร์ทรถ ระบบหัวฉีดก็จะเริ่มทำงานทันที สอง ปั๊มเชื้อเพลิง ทำหน้าที่สร้างแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงในระบบ และแจกจ่ายน้ำมันให้ไหลคงที่ตลอดเวลา ด้วยตัวควบคุมระบบ ไม่ให้มีน้ำมันส่งไปยังหัวฉีดมากเกินไป สาม กรองเชื้อเพลิง จะทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกขนาด สิบ ไมครอนขึ้นไป คอยป้องกันอยู่ สี่ หัวฉีด ซึ่งมีสายหัวฉีดนำน้ำมันจากปั๊มเชื้อเพลิงที่มีแรงดัน จะทำหน้าที่ฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้เป็นฝอยละออง เข้าไปในห้องเผาไหม้ตามจังหวะการจุดระเบิด เพื่อไปผสมกับอากาศบริเวณท่อไอดี ห้า จากนั้น จังหวะที่หัวเทียนสร้างประกายไฟส่วนผสมอากาศเชื้อเพลิง ก็จะเกิดการเผาไหม้หรือสันดาป เพื่อสร้างพลังงานขับเคลื่อนเครื่องยนต์ต่อไป หก ระบบตรวจจับต่างๆ ก็จะทำงานเพื่อตรวจสอบความผิดปกติของระบบ แล้วสั่งให้อุปกรณ์เหล่านั้นสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงในอัตราส่วนที่เหมาะสม เพื่อให้เครื่องยนต์เผาไหม้สมบูรณ์หมดจด ประหยัดเชื้อเพลิงและไร้มลพิษ การที่จะเข้าใจการทำงานของตัวตรวจจับสัญญาณต่างๆได้ดี ก็ต้องเริ่มต้นจากเข้าใจการจุดระเบิดของเครื่องยนต์ก่อน โดยเน้นไปที่การจุดระเบิดส่วนผสมอากาศเชื้อเพลิง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของพลังขับเคลื่อนเครื่องยนต์ การจุดระเบิดส่วนผสมอากาศเชื้อเพลิงนั้น ส่วนผสมที่ถือว่าให้ผลดีในการที่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดมีการเผาไหม้แบบหมดจด สมบูรณ์ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ไร้มลพิษ ออกไปจากท่อไอเสีย จะต้องมีอัตราส่วนผสมอากาศเชื้อเพลิงเท่ากับ สิบห้าต่อหนึ่ง โดยน้ำหนัก คือมีส่วนผสมอากาศเชื้อเพลิงไม่บางหรือหนาเกินไปนั่นเอง เพราะส่วนผสมอากาศเชื้อเพลิงหนาเกินไป คือมีอัตราส่วนของน้ำมันมากกว่าอัตราส่วนของอากาศก็จะมีอากาศอันประกอบด้วยออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ และน้ำไม่เพียงพอ ที่จะทำให้เกิดการเผาไหม้ได้อย่างสมบูรณ์ เกิดควันพิษตามมาเพราะเป็นการเผาไหม้ไม่หมดจด อุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณเกี่ยวข้องกับระบบจุดระเบิดอย่างไร อุปกรณ์ตรวจจับสัญญาณเกี่ยวข้องกับการจุดระเบิดส่วนผสมอากาศเชื้อเพลิง ในแง่ที่ว่า ตัวตรวจจับสัญญาณเหล่านี้จะไปตรวจสอบการทำงานของระบบจุดระเบิด เพื่อปรับให้ส่วนผสมอากาศเชื้อเพลิงอยู่ในอัตราส่วนที่เหมาะสมตลอดเวลาโดยอัตโนมัติ โดยการที่ตัวตรวจจับสัญญาณต่างๆเหล่านี้ จะคอยตรวจจับสิ่งผิดปกติที่เกิดในกระบวนการจุดระเบิด ตัวตรวจจับสัญญาณเหล่านี้จะส่งสัญญาณไฟฟ้า ไปที่กล่องควบคุม ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก เพื่อให้กล่องควบคุมนั้น สั่งอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่ปั๊มเชื้อเพลิง หัวฉีด การเปิดวาล์ว ไอ ดี เพื่อปรับอุณหภูมิอากาศ จังหวะการจุดระเบิด ระยะเวลาในการจุดระเบิด และอื่นๆ ให้ปรับการทำงานเพื่อให้ส่วนผสมอากาศเชื้อเพลิง อยู่ในอัตราส่วนที่เหมาะสมหน้าที่ของอุปกรณ์ระบบตรวจจับสัญญาณ Sensor นอกจากองค์ประกอบในเรื่องความน่าเชื่อถือในคุณภาพสินค้าจากแบรนด์ SE แล้ว ทางบริษัทใคร่ขอเสนอข้อมูลเสริมความเข้าใจ ถึงหน้าที่ของตัวตรวจจับสัญญาณต่างๆ เป็นข้อมูลประกอบเพื่อเสริมความรู้ โดยจะนำเสนอเฉพาะตัวตรวจจับสัญญาณที่บริษัทนำเข้ามาจำหน่ายเท่านั้น มิได้นำเสนอ ถึงอุปกรณ์ตรวจจับอื่นๆที่อยู่ในระบบทั้งหมดกล่องควบคุม หรือกล่อง อี ซี เอ็ม หรือบางคนก็เรียก กันว่า อี ซี ยู เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก เป็นศูนย์รับสัญญาณจากตัวตรวจจับต่างๆ เพื่อมาประมวลผล แล้วสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงในอัตราส่วนที่เหมาะสม กำหนดจังหวะจุดระเบิดและตัดต่อการสั่งจ่ายน้ำมันให้เหมาะสม ในทุกสภาวะการทำงานของเครื่องยนต์ เพื่อการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ ตั้งอยู่ในตำแหน่งใต้เบาะ ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ทำหน้าที่ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง แล้วส่งไปที่กล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อเพิ่มหรือลดปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้เหมาะสม กับอุณหภูมิของเครื่องยนต์ ถ้าเครื่องยนต์มีอุณหภูมิต่ำ กล่อง อี ซี เอ็ม จะสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงปริมาณมาก ถ้าเครื่องยนต์มีอุณหภูมิสูง กล่อง อี ซี เอ็ม จะสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงให้น้อยลง ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องตั้งอยู่ด้านล่างของเสื้อสูบ ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง หรือที่เรียกกันว่า Map Sensor หรือ ที พี Sensor ทำหน้าที่ตรวจจับการเปิดปิดของลิ้นเร่ง แล้วส่งให้ อี ซี เอ็ม ประมวลผล อี ซี เอ็ม จะสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงให้เหมาะสมกับความต้องการเชื้อเพลิงในขณะนั้น ตามอัตราเร่งของเครื่องยนต์ ถ้าบิดคันเร่งมาก ก็จะสั่งจ่ายน้ำมันมาก ถ้าผ่อนคันเร่งก็จะสั่งจ่ายน้ำมันน้อย ก็คือเพิ่มหรือลดปริมาณการจ่ายน้ำมันตามจังหวะการเร่ง
ลักษณะการทำงานของ ที พี Sensor ก็ง่ายๆครับ ด้านนี้ มันจะมีแกนส่งมาถึงเจ้าตัว สายคันเร่งของเรานะครับ ที่เกี่ยวกับ ปีกผีเสื้อ เหมือนกันขยับ volume นะครับ แกนแกนเนี่ยมัน ยาวถึงกันนะครับ เรียกบางจังหวะเวลาเรายกคันเร่งสูงๆเนี่ย เจ้า ที พี Sensor มันไม่ส่งสัญญาณไปหากล่อง อี ซี เอ็ม หรือส่งสัญญาณแบบผิดเพี้ยน การประมวลผลของกล่องก็เพี้ยนตามนะครับ ที่เราต้องเปลี่ยนหลักๆก็ เพราะเรื่องนี้นะครับ
ตัวตรวจจับออกซิเจน หน้าที่ตรวจจับก๊าซออกซิเจนในไอเสียที่ถูกปล่อยออกมาจากการเผาไหม้ ถ้าการเผาไหม้หรือการสันดาปไม่สมบูรณ์ ปริมาณออกซิเจนจะมีน้อย เนื่องจากส่วนผสมอากาศเชื้อเพลิงหนาเกินไป คือมีอัตราเชื้อเพลิงมากกว่าอากาศ ตัวเซ็นเซอร์เมื่อตรวจไม่พบออกซิเจนในไอเสีย ที่ปล่อยออกไป จะส่งสัญญาณไปที่กล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อให้ระบบหัวฉีด ฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้น้อยลง จนกว่าจะจับปริมาณออกซิเจนได้ ขณะเดียวกัน ถ้าหากพบว่ามีปริมาณออกซิเจนในไอเสียมาก ก็จะควบคุมให้มีการเพิ่มปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้มากขึ้น สัมพันธ์กับการทำงานของเครื่องยนต์ ท่านสามารถหาข้อมูลสินค้าระบบหัวฉีดแบรนด์ SE ทุกรายการได้ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏ หากสนใจรายการใดสามารถสอบถามได้หลายช่องทาง ตามที่อยู่ในหน้าถัดไป หรือหาซื้อสินค้าได้ในร้านจำหน่ายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ทั่วประเทศ